หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับน้ำมันเครื่องเก่าที่เราทิ้งแล้วนะครับมันสามารถนำมารีไซเคิลเป็นน้ำมันดีเซลกับเบนซินได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับหาถังเปล่าๆมาสักใบหนึ่งนะครับเทน้ำมันเครื่องลงไปแล้วก็ต่อท่อเหล็กขึ้นมาครับต่อเป็นสายยางออกมาแล้วก็ขดสายยางสัก2รอบนะครับแช่น้ำเอาไว้นะฮะเวลาไอร้อนมาผ่านท่อเย็นตรงนี้นะครับมันก็จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดเป็นน้ำมันให้เรานั่นเองนะครับ ผมจะเปิดแก๊สแล้วก็รอจนเดือดเลยนะครับวิธีการนี้นะครับน้ำมันที่เราได้แล้วมันจะเป็นน้ำมันรวมนะครับจะเป็นน้ำมันดีเซลเบนซินน้ำมันก๊าซรวมกันอยู่นะครับนี่ฮะเห็นไหมน้ำมันมาแล้วฮะ ดูที่สายยางครับ มันกลั่นตัวกันที่สายยางนะครับพอเต็มสายยางก็ดันออกมานะฮะลองจุดดูฮะไวไฟมากเลยครับเหมือนเบนซินเลยฮะตัวนี้แล้วผมก็มาทดสอบกับเครื่องยนต์คูโบต้าครับ นี่ครับผมติดนะครับ โคตรเจ๋งครับ
โอ้ติดแล้ว